ต้องข้ามไปฝั่งนู้นเหรอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีสุโขทัย
ตรงสะพานที่จะข้ามไปบ้านพี่นางไง
ใช่ใช่ใช่
ข้างหลังคือทะเลาะกันอยู่ สรุปเราไปไหนกัน
ไปหากาแฟเนี่ย
ควรหาร้านกาแฟแม่อ้อยอ่ะ
กินร้านกาแฟเกาะโอแดด
ไอเว็บแม่อ้อยอะต้องถามว่าร้านเขาอยู่ตรงไหน
มาเที่ยวสุโขทัยที่เที่ยวเยอะมากค่ะวันนี้
ไปทานไม่ได้สตรอเบอรี่แล้วก็ไม่ได้ไม่ไหว
ดีนะที่สมพรไปก่อน
แต่ส้มมาเยอะ
มาคนละคันแต่ว่ามารวมตัวกัน
อืม
ส่วนส้ม
อุ้ยนี่ไง ขุนเดชขุนเดช อันนี้ขุนเดชเหรอ
นี่วัดค่ะวัดกุฏิพระ
ขุน
คุณแผน
โคขุนเนี่ย
โห เดี๋ยวไปถ่ายข้างนอกนะคะ เวียนหัวละหนึ่ง ถือกล้องแล้วเวียนหัว
อืม
มาเที่ยวกันค่ะ มาเที่ยวกัน
นี่สะพานนี้เขาให้รถใหญ่ข้ามได้ใช่ปะพรเนาะ
นี่มาเที่ยววัดกันด้วย
ข้ามได้
แล้วก็เดี๋ยวไปแวะร้านกาแฟกันก่อน
เที่ยวมันน่าจะอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า
สะพานเหล็กเหรอ่ะนี่สะพานโบราณเลย
นั่นมันร้านนั้นหรือเปล่าน่ะ
น่ะ พี่เบิร์ดบ้านมาบ่อยไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอ
ใกล้บ้านมันอ่ะ
ต้องเดินข้ามไปใช่ปะ
ไม่มันเอารถข้ามได้นี่
มันข้ามได้แต่มอเตอร์ไซค์แล้วมั้งหนูว่า
เอาเหรอเอาต้องเดินแล้วแหละงั้นอ่ะ
ต้องข้ามสะพานนี้ไปเหรอคะแล้วค่อยไปกิน
อืมใช่ใช่ต้องเอารถฝั่งนี้เอารถจอดฝั่งนี้
อ๋อโอเคค่ะ
รับน้ำหนักได้
ดีจัง
ลองเลยไหม
ปีนี้ได้มาเที่ยวสุโขทัย
ไม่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 เขาให้เอามอเตอร์ไซค์อย่างเดียวแล้วเขาก็ให้เดิน
ถ้ามันข้ามได้แต่มอเตอร์ไซค์
โอเค จอดรถแป๊บ
เพราะว่าทางมันแคบอ้อมเขาไม่ให้ขึ้นหรอก
จัดรถลง
เอามาสวัสดีไปแล้ว มาเที่ยวสุโขทัยค่ะมื้อนี้ปีใหม่มาเที่ยวสุโขทัย พี่น้องฮู้บ่ว่า สมัยก่อนนี่ อันนี้คือที่เขาสู้รบตบมือกัน
เป็นวัด
เป็นวัดอะไรนะศรีสัชนาลัย
มหาศรี
แล้วก็เขาถ่ายละครเรื่
ขุนแผน
องขุนเดช
ขุนเดช
ไม่บ้าขุนแผนเลย นี่ ที่เที่ยวของสุโขทัยเลยเด้อ เฮ้ยแต่ว่าเพลงมันจะเข้าไหม
ไม่หายไปไหนอะไม่อะ
ไม่อยู่ที่บ้านไม่ได้เอามาใช่
ระวังรถ
มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวของสุโขทัยนะบ้านพี่กันใกล้เที่ยว ต้องเดินข้ามสะพานไป
เสื้อสวยนะ
สวย
สวย
ฟิล์มบอกว่าเหมือนผ้าคีริ้วแบบอันหนึ่งอะฟิล์มบอก
คือลูกค้าให้แล้วกูก็ไม่ใส่เลย ใส่ตอนได้แชมป์อะ
ฟิล์มอยู่ทีมอะไรลิเวอร์พูลอะ
เด็กไปลิเวอร์พูล
แมนยูแมนยู
ลิเวอร์พูลมีเขา
โอ้
อันนี้ไปไหนเนี่ย
เขาบอกว่าพี่หญิงนี่ไง
อันนี้ไปไหน
นี่ไง
อันนี้ไปไหน
ร้านกาแฟไง ชมฟาง
เอาเร็วๆรถมา
ชื่ออะไรอะ
ชมฟาง ปลางที่แปลว่าวัดหรือเปล่า
ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะเราชมฟาง
เป็นชมปรางนะครับเป็นร้านกาแฟ คาเฟ่นะฮะเปิด9 โมงเช้านะครับปิด1 ทุ่มเนาะ 19.00
ไปกันได้แล้ว
บรรยากาศนะ
ว้าว
สะพานนี้ข้ามได้แค่
3 คน
3 คน
ไม่เกิน3 คน
ไม่เกิน3 คนนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวถ่ายให้เอามา
ไอ้ถ่ายคลิปอยู่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้ยแดดดีจังเลย
ระวังล่ม
ระวังร่มลูก เดี๋ยวไปดำกลางขึ้นไป
เอา หญิง
ฮะ
ให้คุยนะ นี่ก็จะมีสะพานอย่างนี้ฮะ
ฝั่งเดียว
แล้วก็จะมี มอไซค์ข้ามได้นะฮะ
แต่รถยนต์ไม่ได้นะ
มอไซค์ข้ามได้มาดีทางนี้
ตอนนี้ไม่อยู่ฝั่งเดียวเราอยู่
ดีทางนี้ แดดมันส่องเป็นไงบรรยากาศ
กลัวจะดำ
เป็นสะพานเลย
ดีดีมาก มาเที่ยวปีใหม่ที่สุโขทัยก็ แปลกดีก็แปลกใจอยู่เหมือนเราได้มาเที่ยวปกติ ถ้าไปบ้านกัน
นะฮะ
มันโมมีอย่างเฮ็ด
มอไซค์ข้ามมา
ก็เหมือนเราได้มาเที่ยวแบบ
แดดฮะโอ้โห แม่น้ำนะฮะ
เนี่ย หลังบ้านผมอะเป็นอย่างนี้เลย
จริงเหรอ
เพราะว่าบ้านผมติดกับแม่น้ำยม
แต่พิมพ์อยู่หมู่บ้านนี้ใช่ไหม
แปลว่าแม่น้ำนี่มันมีสามช็อตเลยดิใช่ไหม ใช่ไหมเมื่อกี้เราข้ามมาสะพานหนึ่งแล้วก็มีอันนี้อีกคันหนึ่ง
ไม่มันโค้งมา
ไม่น่าใช่
อ๋อ นี่ถ่ายรูปกันนะฮะ ถ่ายรูปกันทำไม
หนูไม่รู้ว่าเข้ามีหนูหรือเปล่ามองไม่เห็น
แสบตา
ลองไปร้าน ไม่รู้พูดภาษาไทยแล้วกันเนาะ
เพราะว่าตรงสุโขทัยเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นสมรภูมิรบที่แบบ เขาเรียกว่า อึดอะเพราะมีน้ำตัดสองครั้งไง
อ๋ออันนี้คือของจริงใช่ไหม
ไม่เมื่อกี้อะสะพานฟากนู้นน่ะกำแพงกัน เสร็จปุ๊บเขามันล้นมามันข้ามมาไม่ได้มันก็จะมีตรงนี้อีกสหายอยู่ฟากนี้อีก
จริงเหรออันนี้คือของจริงเลยเหรอ
ใช่อันนี้แม่น้ำนานแล้ว
ค่าศึกอะนะแต่สะพานมันไม่ได้ใหญ่แล้วทำไมเขาจะข้ามมาไม่ได้
มันข้ามยากก็คนก็จะธนูโจมตีอีกอะก็เหมือนคนรอยิงปืนอีกฟากหนึ่งข้ามน้ำก็ยากแล้ว ตรงไม่เกี่ยวกำแพงไงกำแพงก็มีน้ำกั้น ถ้าข้ามมาแบบข้าศึกข้ามมาก็มี ช็อตสองต่ออย่างเงี้ย
ทำเป็นรู้เรื่อง
มันก็ข้ามมายากขึ้นไง
ได้รูปบ้านเราแล้วเว้ย
นี่คือของจริงเลย
สวยจริงอะฟิล์มสะพานอะ
โอเคเนาะ
สวยมาก
เดี๋ยวไป
โอเคเดี๋ยวไปดูร้าน
ดูร้าน
ข้างใน ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว
ทอดแล้วนะฮะ
ฮอดแล้ว
ทางเข้า
ชมปลา เจ้าของร้านชื่อปาง
ที่ปาง
ก็เลยชื่อร้านว่าชมปลา
ทอดแล้ว
พูดเล่น ปรางแปลว่าอะไร ปรางแปลว่าวัดเหรอ
ออกมากุชชี่เบลหาย
กุชชี่
เออ
รองเท้ากุชชี่
ออกมากุชชี่เบลหาย
กดที่เรียงรายเลยเชียว
นี่ดูนี่โอ้โหแพงมาก มิกกี้เมาส์บอกเลย
เกือบเลย
หัวแตกนะฮะ ทางเข้า โอ้โห
อุณหภูมิด้วยวัดอุณหภูมินะคะ มาตรการการป้องกันโรค ค่ะปลอดภัย
โอ้ยบันไดนี้สวย
ตรวจไหม ตรวจ
น่ารักเลย
เอาแอลกอฮอล์โหเอาแอลกอฮอล์ปะ นี่ค่ะ
การลานเนี่ย
ต้องถอดรองเท้าก่อน นี่พัดลมโบราณนี่น่ารัก
ความโบราณ อันนี้ก็เป็น
ไม่ดีเนาะ
มีขึ้นไปบนด้วยเหรอ
เนี่ยลองขึ้นมาดิ
นี่อะไรอ่ะขึ้นไปดู
พลอยขึ้นเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะขึ้นได้เหรอ
ขึ้นเลยขึ้นเลย อันนั้นชั้น8นะ
อ๋อมีร้านด้านบนด้วยนะฮะ
มีแค่ตัวเดียว
มีร้านด้านบนนะ เดิน เปิดประตูออกไป
อะไรเรียกว่าอะไรครับ
อ๋ออันนี้ข้างบนที่
ร้านด้านบนนะฮะ
มีที่นั่งให้ชมวิว
มีกาแฟ
ค่ะ อ๋อนั่นไงโดมที่แบบ
โดมอะไรนะ
เขาเรียกอะไรนะ
เป็น วัด
วัด
ธาตุ
ร้อนเหมือนกันนู่นแล้วเราจอดรถตรงนู้นไงเมื่อกี้เราข้ามสะพานมาตรงนี้ไง
เอ๊ะ ใช่
ข้ามสะพานมานิดนึงก็ถึงร้านกาแฟแล้ว
ของสุโขทัยมันจะเป็นลักษณะเนี้ย อักขระของเขาเนี่ย
นี่คือของจริงที่บูรณะแล้วไง
เป็นเหมือนเดิมแต่บูรณะนิดหน่อยไม่ได้เยอะมาก
โอเคเดี๋ยวไปนั่ง
ฟากนู้นก็เป็นน้ำไงฟากนี้ก็น้ำ
แล้วเราไปนั่งตรงนี้มันก็จะเย็นๆ
ใช่ไป
คนเรามาหลาย
ลงไปด้านล่าง
ไปข้างล่าง
เดี๋ยวไปดูโซนด้านล่างนะครับ อันนี้อะไรอ่ะโซนสั่งอาหารเหรอ
ถ้า สั่งกาแฟใช่
เดี๋ยวเรา
ถ้าสั่งข้างล่างแล้วก็ไปหาที่นั่ง
หลบหน่อยหลบหน่อย
อ๋อหลีกเขาหน่อยเลยปะ
เราต้องให้เขาดู
นี่ทำอาหารนะครับก็จะมี ของกินขนมกินไวน์เว้ย
ตอนนี้เรากำลังมา ตอนนี้เรามาอยู่
เอาแอมเหรอ
เล่า
ไปสั่งแล้วนะคะ
ด้านล่าง นี่
เมื่อกี้ต้องดูผลตรวจโอมาตรการเขาดี
ได้ได้ได้
อ๋อต้องไปข้างล่าง คือมาตรการเขาดีอยู่นะเพราะว่า
นี่
วัคซีนถ้าเกิดยังไม่ฉีดเขาไปเข้าไม่ได้
ได้นะฮะ
เที่ยวปลอดภัยนะคะเพราะว่าร้านกาแฟเขาให้ดูหมดเลยว่าเขาฉีดวัคซีนหรือเปล่าถ้าไม่ฉีดก็ ยังใช้บริการบ่ได้ ถ่ายหน่อย
เดี๋ยวดิไปดิ
ฟังไหมอ้อม
หนึ่งเอายัง
เอาเร็วถ่ายให้ผอมนะ
หนึ่งสองโอเค
ผอมไหมพอ พอไหมแม่พี่ถ่ายให้
ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่
หนูถ่ายให้
ถ่ายคลิป
หนูป้อนถ่ายให้พี่ให้
ไอ้ถ่ายคลิปเอาเข้าโซเชียล
ไม่หนูถ่ายให้
ร้านบรรยากาศร้านนะครับ มีเด็กอยากถ่ายให้นะฮะ
หนูถ่ายให้
แป๊บนึงแป๊บนึง
หนูถ่ายให้
บรรยากาศมันดี
ถ่ายให้หนูถ่ายให้
ถ่ายไปเลยน้องพี่ฟอนถ่ายเลย
ตอนนี้นะครับ อยู่ที่อื่นแล้วนะครับ อยู่ที่อื่นแล้ว น้องวินเล่นจะอยู่ อะไร
ไลฟ์สดอยู่เหรอ
ไลฟ์สดอยู่ นี่ครับ Ying ใช่อยู่นะ โดนถ่ายครับ ถ่ายครับ
หนึ่งสองสาม
คนที่ถ่ายอยู่คนนี้ อันนี้น้องครับโอ้ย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 
เดี๋ยว
จะ นี่คนที่ถ่ายครับ
หลานถ่ายด้วย
ถ่ายแล้วครับ ถ่ายแล้วนะครับ ถ่ายแล้ว
พี่เทสถึงมองกล้องนู้นด้วย
นี่เอามุมนี้ หนึ่ง สอง สาม
หล่อมาก
พูดอะไรนะ
คะ
พูดอะไรนะ
สวยไหมคะ
สวย
สวยมากเลย ตากล้องรอพี่ฟอนถ่ายรูปไหม พี่ฟอนถ่ายรูป
ชมลูกเลือกว่าสวย
โอ้มีกระซิบด้วย ให้ท่านผู้ชมเลือกนะคะ ว่าสวยหรือไม่สวยค่ะตากล้องเขาก็กระซิบมา เท่านี้เนาะเดี๋ยวจะพี่ฟอนถ่ายรูปไหมเดี๋ยวพี่ Ying ถ่ายให้ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
สวัสดีด้วย
ค่ะ